ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ ก็ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่นะคะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนนะคะ จะอยู่ในพื้นที่ใดหรือประสบกับปัญหาด้านใด เราก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว และกำลังพลนะคะจำนวน แปด นาย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลระเริง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา และผู้นำชุมชน บ้านคลองหินล่อง ตำบลละเริง ร่วมกันซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์วาตภัย ซึ่งมีบ้านเรือนพังเสียหายจำนวน สิบเก้า หลังคาเรือน โดยวันนี้ก็นะคะได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะคะจำนวน สี่ หลัง พร้อมทั้งได้มอบชุดยาสามัญประจำบ้านให้กับผู้ประสบภัย เพื่อเป็นกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไปนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะ ต่อไปค่ะจะลงกันไปในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ พันเอกโยธินรัตตเสรี ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งมอบโครงการจัดหาระบบกรองน้ำดื่มนะคะ ระบบ อาร์ โอ ซึ่งอัตราการผลิตก็ สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมง พร้อมเครื่องทำน้ำดื่มสำเร็จรูปให้กับมัสยิดดารุลฟินเดา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรนะคะ โดยมีผู้ได้รับผลประโยชน์และชุมชนในพื้นที่ได้บริการน้ำได้บริโภคน้ำที่สะอาด ถูกหลักอนามัย โดยมีผู้รับผลประโยชน์นะคะ ก็จำนวน สามร้อยหกสิบสอง ครัวเรือน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน ณ พื้นที่บ้านโคกยามู หมู่ เจ็ด ตำบลไพวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสค่ะ